ช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติ ความสุขที่เดือนหนึ่งต้องทำสักครั้ง ฟังคลิปนี้นะครับ คนบอกว่างานฉันยุ่งมากเลย แต่หนึ่งเดือนอ่ะคุณต้องอยู่กับธรรมชาติสักครั้งนะครับ อันนั้นยอดเยี่ยมเลยนะ งานวิจัยที่ประเทศฟินแลนด์นะครับว่าในหนึ่งเดือนแค่คุณใช้เวลา ห้า ชั่วโมง อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ จะทำให้คุณมีความคิดดีขึ้น ความจำดีขึ้น การวางแผนดีขึ้น ต้องอาศัยพลังแห่งธรรมชาติ ในการผลักดันให้คุณสำเร็จก็คือคุณจะได้ฮอร์โมนแบบโดพามีน ภาพคุณจะผ่อนคลาย ไม่เจ็บไม่ป่วย สุขภาพดีขึ้น ในหนึ่งเดือนออกไปแคมปิ้ง ไปกับเพื่อนฝูงบ้าง คุณจะได้ฮอร์โมนแบบออกซิโทซินก็คือฮอร์โมนแห่งความผูกพัน ความสุขที่อาจจะไม่มีอะไรพิเศษแต่ว่ามันง่ายที่สุดแล้วเนาะ จริงไหม ผมชอบไปแคมปิ้งมากครับ เพียงแค่เก้าอี้ ไปตั้งมองเห็นสีเขียวและนั่งเฉยๆช่วยปลดปล่อยตัวเองจากเรื่องยุ่งเหยิงทั้งหมดในแต่ละวัน แล้วกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เพียงแค่นั่งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ และคุณก็มีความสุข คงไม่มีอะไรง่ายไปกว่านี้แล้ว ทำไมธรรมชาติจึงเยียวยาจิตใจได้ จากผลงานวิจัยล่าสุดพบว่า นอกจากป่าจะมีอิออนลบจำนวนมากแล้ว ยังมีสารเคมีที่ชื่อว่าไฟตอนไซด์ที่ต้นไม้ปล่อยออกมา และเป็นสารที่ช่วยให้เยียวยาทำให้มนุษย์และสัตว์รู้สึกผ่อนคลาย ประเทศที่มีความอุดมสมบูรณ์สูง ความสุขจะสูง การจัดระดับความสุขของประเทศในโลกที่นำเสนอในบทนำนั้น ประเทศที่อยู่อันดับต้นๆ สิบ ประเทศที่มีจุดเหมือนเหมือนกันคือธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ สำหรับเนเธอร์แลนด์นั้น แม้จะดูเป็นเมือง แต่มีการปลูกดอกไม้เป็นทุ่งดอกไม้อยู่กลางเมือง เพียงแค่ขับรถออกไป สิบห้า นาทีจะพบกับทิวทัศน์ธรรมชาติอันกว้างใหญ่ไพศาล คงไม่เป็นการกล่าวเกินจริงว่าประเทศที่มีธรรมชาติอุดมสมบูรณ์จะมีระดับความสุขที่สูงกว่า และในความเป็นจริงสำหรับคนยุโรปเหนือแล้วการออกไปประเทศเที่ยวท่ามกลางธรรมชาติในช่วงสุดสัปดาห์ เช่นการเดินบนเขาเดินขึ้นป่าเป็นความบันเทิงอันแสนวิเศษ นอกจากนี้การออกไปแคมปิ้งยังช่วยยกระดับความสัมพันธ์ของครอบครัว สมาชิกช่วยกันกางเต็นท์แบ่งกันทำอาหารช่วยลูกๆได้ด้วย กล่าวคือเหตุการณ์วิเศษที่สุดที่เราจะได้พูดคุยใกล้ชิดกัน เพียงแค่ใช้เวลากับธรรมชาติเดือนละครั้ง พวกเราจะมีระดับความสุขที่เพิ่มขึ้นได้ ออกไปเที่ยวกันไหมครับ เซโรโทนินช่วยคุ้มกันครอบครัวของคุณตอนหน้านะครับ